สวัสดีครับอาจารย์น้องไนท์
อ้าวน้องบอกว่าวันนี้น้องจะลองคุยในเรื่องของซูมให้จะให้เขาซูมอะไรบ้างให้ลองพิจารณาดูแต่ละคน
เรื่องซูม การซูมก็คือการซูมเข้าไปครับ การซูมเข้าไปคือการเหมือนเราใช้กล้องโทรทัศน์ครับ กล้องโทรทัศน์นั้นก็จะเป็นการใช้กล้องโทรทัศน์นั้นการซูมเข้าไปหรือว่าให้เห็นว่ารายละเอียดเป็นยังไงครับประมาณ ก็คือ น้องจะยกใจจิตพิจารณาเรื่องส้มให้ฟังนะ
เรื่องอะไรนะคะส้ม
ส้ม ส้ม อย่างแรกส้มก็จะ เป็นส้ม นาฬิกาก่อน เป็นส้มแบบปกติ จากนั้นพอนานไปเรื่อยๆส้มเริ่มเหี่ยวเฉาครับ อันนี้ไม่นับแบบมีคนกินนะครับ พอนานไปเรื่อยส้มก็เหี่ยวเฉาครับ เหี่ยวเฉานานไปเรื่อยเปลือกส้มเริ่มแบบ เริ่มจะแบบดำครับ พอนานไปเรื่อยก็จะ เกิดอาการส้มที่เสียไปแล้ว พอนานนานนาน ไปก็เท่ากับส้มนั้นก็จะร่วงหล่นแล้วก็เสียแล้วก็คือทำอะไรไม่ได้ครับ คือเหมือนแบบใช้อะไรไม่ได้หรอก
คือพิจารณาลงไปให้ลึกโดยละเอียดก็เหมือนที่อาจารย์สุชีพพูด
เหมือนการซูมครับ